<laughs> จะทำกับข้าวค่ะพี่วิทูล พี่ปุ๊จะทำเมนู ไอ้นี่ผัด ไอ้ปลาทูผัดใบโหระพานะคะ ขอบคุณนะคะ อะไรนะ คุณบางฟูดใช่ไหม บางฟูดบางฟูด <laughs> พี่ปูอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ อาหารเช้าจ้าพี่วิทูล เพราะว่า เพิ่งทำงานบ้านเสร็จ รีดผ้าเพิ่งเสร็จจ้า รีดผ้าเพิ่งเสร็จ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เราใส่ น้ำซอส แบบอันนี้เลยนะคะ เราใส่ซอสแบบปรุงสำเร็จนะคะ นี่ค่ะ เราทำเหมือนผัดกะเพราแต่ว่าเปลี่ยนเป็นใบโหระพานะคะเนาะ